สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับ จะได้นำประวัติทางศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียง นะครับคร่าวๆ พอสังเขปมาเว้าสู่พ่อพี่น้องเราฟังนะครับ ศาลเจ้าปู่นาโพธิ์นาเพียงนะครับเดิมแต่ก่อนกับประมาณปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง อยู่ในพื้นที่ทุ่งนาตูลุน หรือว่าปูลุน อุประนะครับอยู่บริเวณหัวไหล่ปลายนาของพ่อใหญ่ลุน มีน้ำลำห้วยไหลผ่าน บริเวณใกล้ศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงแต่ก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุม มีจอมปลวกสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรบริเวณนั้นก็ไม่มีเสียงรบกวน นาวิเววังเวงอยู่ห่างจากอำเภอวานรนิวาสประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลอ่ากิโลเมตร ประชาชนชาวอำเภอวานรนิวาสได้เดินทางไปบนบานศาลกล่าว เจ้าปู่เป็นประจำ ต่อมาท่านนายอำเภอวานรนิวาสคือนายสุพจน์ขันขาวณตอนนั้น ได้ฝันเห็นศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียง ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์และได้มาเข้าฝันว่า เจ้าปู่อยากจะได้บ้านเรือนหลังใหม่ ในขณะเดียวกัน กำลังมีการก่อสร้างถนนสายพังโคนบึงกาฬ ซึ่งตัดถนนผ่านที่ดินของนายล้านกบินพัด และมีที่ดินอยู่ติดถนนใกล้ๆบริเวณจอมปลวก มีต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมและนายล้านกบินพัดได้ไปตัดต้นไม้บริเวณจอมปลวก ต่อมาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยและเสียชีวิต และท่านนายสุพจน์ขันขาวในอำเภอวานรนิวาสในขณะนั้น จึงได้พาจึงได้ขอพื้นที่ตรงจอมปลวกซึ่งเป็นต้นไม้น้อยใหญ่ปกคลุมอยู่นั้น เพื่อสร้างศาลให้เจ้าปู่อาศัยอยู่ โดยสร้าง เป็นบ้านทรงไทยชั้นเดียว หลังเล็กๆเพื่อสำหรับวางธูปเทียนแจกันผู้ที่มาบนบานศาลเจ้า และชาวบ้านละแวกนั้นก็พากันไป อัญเชิญเจ้าปู่มาสิงสถิตอยู่บ้านหลังเล็ก ที่ปลูกสร้างใหม่ การก่อสร้างถนน ก็ได้เกิดขึ้นมีบริษัททำถนนได้ทำถนนบริเวณจอมปลวกและได้ใช้รถแทรกเตอร์ ไถจอมปลวกได้ครึ่งหนึ่งและได้หยุดรถเพื่อพักผ่อนในขณะเดียวกันนั้น เกิดอาถรรพ์รถแทรกเตอร์สตาร์ทบ่ติด บ่สามารถทำงานต่อไปได้ และอีกบ่นานที่คาดบ่ถึงหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ พนักงานขับรถแทรกเตอร์ของบริษัททำถนนคนนั้นก็เกิดเสียชีวิตในเวลาพักผ่อน เป็นเหตุการณ์ที่คาดบ่ถึง ในหมู่คณะพนักงานของบริษัทที่ทำถนนในขณะนั้น จึงเป็นที่เล่าขานกันมาเป็นเวลาช้านาน และในปีที่นายสมปราชชมาเลิก ซึ่งเป็นนายอำเภอคนใหม่ ได้ใช้แรงงานอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสสร้างศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงขึ้นมาใหม่ ให้ดีกว่าเดิม โดยมีผู้นำพลังมวลชน โดยการสร้างหัวมุงหลังคาด้วยสังกะสีปูพื้นด้วยกระเบื้อง และปัจจุบันได้สร้างใหม่ด้วยแรงศรัทธาของล้านสกุลทอง ล้านตึงคาแค และนายวินลองระดาพันธ์ และในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้แต่งตั้งนายเจนผู้ห้องเพชรเป็นผู้นำ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อำนวยอวยพร ให้ดลบันดาลตามที่ขอพึ่งพา จึงได้จัดอาหารข้าวหวานและสุรายาสูบ หัวหมูเพื่อเซ่นไหว้เจ้าปู่ ซึ่งนายเจนผู้ห้องเพชร หรือว่าเป็นพ่อจำเจน ในขณะนั้นเป็นผู้นำจิตวิญญาณประกอบพิธี เครื่องประกอบพิธีก็จะมีเทียนหนึ่งคู่ ธูปหนึ่งดอก ดอกไม้หนึ่งคู่ ในการบนบานศาลเจ้าปู่ เป็นอันเสร็จพิธีศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียง เริ่มมีจำเพียงคนเดียวคือจำเจนผู้ห้องเพชร เป็นจำมาประมาณเจ็ดปี มาแล้วจนถึงปัจจุบันจำเจนผู้ห้องเพชร ก็เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าอยู่บ้านเลขที่เจ็ดตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆ เป็นสถานที่เคารพนับถือสักการะบูชาของคนอำเภอวานรนิวาส และพื้นที่ใกล้เคียง เป็นที่พึ่งทางใจนะครับ ซึ่งหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ไปบนบานศาลเก่ามาแล้ว สำหรับทางศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงกับสถานที่ตั้งอยู่ทางบ้านโพทอง ตำบลคอนสวรรค์อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับนี่หลายผู้หลายคนเพิ่นไป ส่วนมากก็จะเป็นพวกหมอลำนะครับเพิ่นไปบนบานศาลเกล่าวให้ได้เกี่ยวกับทางเรื่องการจ้างไปแสดงแต่ละงานนะครับเสร็จสิ้นแล้วเพิ่นก็จะเอาหมอลำมาสมโภชนะมหรสพต่างๆมาตามที่เพิ่นบนบานศาลกล่าวไว้สำหรับพี่น้องเฮานะครับเดินทางมาทางจังหวัดสกลนครพลาดไม่ได้เลยก็คือศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงนะครับนะตามความเชื่อตามความศรัทธาของเฮาเด้อพี่น้องเฮานี่เฮาก็ได้นำประวัติมาอย่างคร่าวๆขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ให้การติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้นำในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับผมหนุ่มนานนท์ในการสร้างคลิปดีๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำหรับนี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ